สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นั้นได้รับข่าวร้ายนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้แจ้งให้กับสหภาพยุโรปได้รับทราบว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะหยุดการจ่ายก๊าซให้กับสหภาพยุโรปเป็นเวลาอย่างน้อย สาม เดือนด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าเวลานี้แท่นขุดเจาะของทางด้านบริษัท Freeport แอล เอ็น จี ได้เกิดการระเบิดและก็พังลงมาส่งผลให้กำลังการผลิตและก็ส่งออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐนั้นเนี่ยได้หายไปนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับทางด้านสหภาพยุโรปอย่างรุนแรง เพราะที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ที่ชักชวนให้สหภาพยุโรปได้ดำเนินการในการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็หลายประเทศนั้นก็ทำตามโดยการลดการที่จะนำเข้าก๊าซและก็พลังงานจากทางด้านรัสเซีย โดยเฉพาะเรื่องของก๊าซนั้นเนี่ยหลายประเทศก็ไม่ยอมที่จะชำระเงินเป็นเงินรูเบิลตามที่รัสเซียได้กำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็หวังว่าจะสามารถที่จะพึ่งพาก๊าซจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ชาติอื่นๆได้แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับเมื่อทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องหยุดการจ่ายก๊าซให้กับทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ยไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนครับหลายประเทศนั้นจะได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าวทันทีก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปเองนั้นพยายามที่จะไปดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะหาแหล่งก๊าซแหล่งใหม่เพื่อมาทดแทนแหล่งก๊าซที่จะ ขาดหายไปจากฟากฝั่งของทางด้านในส่วนรัสเซียนะครับแต่ว่าแหล่งก๊าซแหล่งใหม่ต่างๆนั้นเนี่ยครับกว่าจะแล้วเสร็จนั้นก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรอย่างเช่นที่สหภาพยุโรปนั้นไปทำสัญญาซื้อก๊าซจากอิสราเอลก็ยังเหลืออีกหลายปีที่จะต้องสร้างโรงอัดก๊าซในอียิปต์นอกจากนั้นเนี่ยครับในส่วนของโรงแยกก๊าซต่างๆนั้นก็ยังต้องใช้เงินอีกมากมายมหาศาลนะครับในการที่จะดำเนินการและก็จัดส่งก๊าซมาให้กับทางด้านสหภาพยุโรป นอกจากนั้นแล้วเวลานี้เนี่ยครับในส่วนที่ไปหาซื้อจากส่วนอื่นๆไม่ว่าจากในส่วนของกาตาร์ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดส่งมาให้กับทางด้านสหภาพยุโรปได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเรื่องของการที่จะดำเนินการในการที่จะ รับก๊าซจากสหรัฐอเมริกานั่นก็แน่นอนครับตรงนี้กลายเป็นปัญหานะครับกับทางด้านสหภาพยุโรปก็ต้องรอดูเพราะว่าเวลานี้หลายฝ่ายนั้นออกมาเตือนให้สหภาพยุโรปรับมือกับ เรื่องของการที่รัสเซียไม่จ่ายก๊าซในช่วงฤดูหนาวนี้ว่าจะต้องทำอย่างไร และแน่นอนครับหลายประเทศนั้นกำลังเตรียมการหันกลับไปใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มีพลังงานใช้เพียงพอในหน้าหนาวนี้ นี่เป็นเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกับสหภาพยุโรปนะครับ ถูกรัสเซียตัดการจ่ายก๊าซจ่ายก๊าซให้น้อยลง ตอนนี้สหรัฐอเมริกาที่มองว่าเป็นมหามิตรของพวกตนก็ประกาศที่จะงดส่งก๊าซให้กับสหภาพยุโรปเช่นเดียวกันครับ